โอ้
อย่าครับ
ปล่อยตบมาตบกลับ
การนำรูปคนอื่นไปเผยแพร่เนี่ยผิดกฎหมายนะครับ
อาเป็นคนสั่งให้อุ ไปส่งเองนั่นแหละ
ไอ้เกเจ้าเล่ห์ แกไปเอารูปพวกนั้นมาจากไหน
อานัทเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปบนเตียง เขาบอกว่ามันเซ็กซี่ดี ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าอานัทจะต้องมีรูปคู่เซ็กซี่เซ็กซี่กับคุณไว้ที่ไหนสักแห่งในมือถือเขานี่แหละ
ผมจะรีบหามาคืนให้ครับรอบนี้ผมขอนะพี่1 เดือนรับรองว่าไม่เบี้ยวแน่นอนไม่เหมือนครั้งที่แล้วแน่นอนครับ ขอบคุณครับพี่
นี่ค่ะ ฉันขอถอนคำพูด ที่เคยดูถูกคุณว่าโง่
มนวิภา เราสองคนก็ต่างเจ็บช้ำกันมาเยอะแล้ว ผมว่าเรามาหย่ากันแบบเงียบๆเถอะนะ
ตกลง
แต่ว่าคุณจะไม่ได้สมบัติอะไรของผมเลยสักชิ้นเดียว
นัดวันหย่าเลยก็
งั้นถ้าพวกอาว่างวันไหนเนี่ย บอกผมได้เลยนะครับ